สวัสดีท่านผู้มีเกียรติคณะครูอาจารย์ และนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ชุดสาธิตเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ นายพานุพงษ์จูสอน
นายวรเมธ พินิจ
นายพีรพัฒน์สายบุตร
พวกเราอยู่ระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ นายทองสุขพ่วงเพชร และอาจารย์ประจำวิชาโครงการ นายจตุรพรโพสี
วัตถุประสงค์ในการสร้างชุดสาธิตเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ 1. เพื่อสร้างชุดสาธิตเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ 2. เพื่อทราบหลักการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ 3. เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปบูรณาการในรายวิชาโครงงาน ประโยชน์ที่ได้รับจากการสร้างชุดสาธิตเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ 1. ได้ชุดสาธิตเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ 2. ทราบหลักการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับควันและเปลวไฟ 3. นำความรู้ที่ได้ไปบูรณาการในรายวิชาโครงงาน
หลักการทำงาน เมื่อเราปล่อยควันเข้าไปที่เซ็นเซอร์ตรวจจับควัน เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณไปที่ buzzer กับหลอดทำให้ไฟสัญญาณติดพร้อมกับ buzzer จะเปล่งเสียงออกมา ส่วนเซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟจะมีหลักการทำงานเหมือนเซ็นเซอร์ตรวจจับควันทุกประการ วิธีการใช้งาน 1. จ่ายไฟ DC 9 โวลต์ให้ชุดสาธิต 2. รอให้เซ็นเซอร์ทั้ง 2 ชนิดอุ่นตัว 10-15 วิ 3. ปล่อยควันหรือเปลวไฟเข้าที่เซ็นเซอร์ 4. เมื่อเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ชนิดตรวจจับควันและเปลวไฟ ไฟสัญญาณและ buzzer ก็จะทำงานขึ้นมา
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ